ใช่คุณหรือเปล่าครับที่เป็นแบบนี้ อยากจะมีงานใหญ่เป็นของตัวเอง อยากจะสร้างโปรเจกต์ของตัวเองขึ้นมา หรืออยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แต่คุณก็ยังไม่ยอมลงมือทำ นั่นเป็นเพราะอะไรครับ ถ้าวันนี้คุณอยากแก้นิสัยการไม่ลงมือทำ คุณต้องหาสาเหตุก่อนว่า เพราะอะไรคุณถึงไม่ยอมลงมือทำ อย่างตัวผมเอง ผมอัดพอดแคสต์ กว่าผมจะอัดพอดแคสต์นี้ขึ้นมาได้ ผมใช้เวลานานมาก เพราะว่าผมกลัว กลัวว่าทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมาจะไม่มีคนฟัง กลัวว่าจะไม่ perfect กลัวว่าจะไม่มีคนติดตาม กลัวจะเป็นตัวตลกในสายตาเพื่อนร่วมงาน กลัวคนในครอบครัวว่าว่าทำอะไรอยู่ ผมยอมรับครับว่าผมกลัวทุกสิ่งอย่าง และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ยอมลงมือทำสักที พอคุณหาสาเหตุได้ว่าอะไรคือตัวฉุดรั้งที่ทำให้คุณไม่ยอมลงมือทำ คุณต้องมาลดความสมบูรณ์แบบของคุณลง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรกครับ ใช่ครับ อย่างผมอัดพอดแคสต์ ผมยอมรับเลยครับว่าพอดแคสต์ผมอาจจะไม่ใช่พอดแคสต์ที่ดีที่สุด หรือ perfect ที่สุด แต่ผมสามารถพัฒนาพอดแคสต์ของผมให้ดียิ่งขึ้นได้ แต่ถ้าวันนี้ผมยังมีความกลัว ผมยังไม่ยอมลงมือทำ ผมจะรู้ไหมครับว่าผมจะต้องพัฒนาพอดแคสต์ไปทางไหน ผมจะต้องปรับปรุงยังไงให้มีคนมาฟัง มีคนมาติดตามเรามากยิ่งขึ้น ลดความสมบูรณ์แบบของคุณลงและลงมือทำ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องพัฒนาหรือปรับปรุงไปในทางไหน ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรก และสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง คุณต้องกำหนด deadline และคุณต้องวางแผนออกมา วันหนึ่งคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณมีงานอะไร คุณเขียนออกมาให้หมด เพราะถ้าคุณไม่วางแผนหรือกำหนดเส้นตาย คุณจะไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งคุณมีงานอะไรบ้าง และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ยอมลงมือทำ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร อย่างผมอัดพอดแคสต์ ผมจะวางแผนก่อนนอนว่าพรุ่งนี้ผมจะอัดพอดแคสต์เรื่องอะไร วันต่อไปอัดพอดแคสต์เรื่องอะไร จะวางแผนล่วงหน้าไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการลงมือทำ และคุณอย่าลืมกำหนดเส้นตายนะครับ เพราะถ้าคุณไม่กำหนดเส้นตาย คุณจะไม่รู้เลยครับว่างานไหนของคุณเสร็จตรงเวลาหรือเปล่า และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มานะครับ องศาทางความคิด สวัสดีครับ